ชีวิตใครเป็นแบบนี้ไหมคะตอนนี้ ทำงานหนักทุกวัน ทำวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ตลอดสัปดาห์ ห้าวันคุณทำงานไปแล้วขั้นต่ำเนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งถามว่ามากไหม ต้องเรียกว่ามาก เพราะจริงๆแล้วแรงงานไทยควรจะมีวันทำงานวันละ แปด ชั่วโมง แล้วก็เต็มที่เนี่ย สัปดาห์หนึ่งควรจะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเยอะสุดค่ะ นั่นคือตามสถิตินะคะ ตามข้อกำหนดของแรงงานไทย แต่เรื่องที่พี่กำลังจะเล่าจากนี้ไปค่ะ มีคนแบบนั้นจริงๆ ที่ทำงานตั้งแต่ แปดนาฬิกา เวลาเลิกงานเขาอาจจะเป็น สิบแปดนาฬิกานะคะ แต่เขาเลิกงานจริงๆแล้วประมาณ ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน ซึ่งถ้าเขาทำงานเลิกงานตามปกติคือ สิบแปดนาฬิกา เหมือนที่คนทั่วๆไปในที่ทำงานเขาเลิก เขาก็จะทำงานสัปดาห์ละ ห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเขาอยากทำงานที่รับผิดชอบให้เสร็จ เขาจะทำงานจนถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน คุณว่าหนักเกินไปไหมคะ เรื่องที่พี่กำลังจะเล่าจากนี้ไป เป็นเรื่องจริงที่พี่เจอค่ะ และเช้าวันนี้ค่ะ กับ Success Podcast เกิดมาเพื่อทำงานหรือทำงานเพื่อใช้ชีวิตกันแน่ เป็น topic สั้นๆ ที่เราจะมาคุยกันนะคะว่าโลกของความเป็นจริง คุณกำลังใช้ชีวิตแบบไหน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเต็มเวลาวันละขั้นต่ำ แปด ชั่วโมงทุกวัน แล้วสัปดาห์เนี่ยคุณทำงาน ห้า วันหรือ หก วัน โดยที่พอวันหยุดปุ๊บวันอาทิตย์คุณก็แค่นอน ไม่มีโอกาสออกไปไหน ไม่มีโอกาสออกไปใช้ชีวิต แล้วคุณทำแบบนี้ตลอด ผ่านไป สอง ปี ผ่านไป สาม ปี คุณก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้ พี่อยากจะให้คุณทบทวนงานที่คุณทำค่ะ แล้วถามตัวเองว่า คุณจะเป็นแบบนี้อีกจนถึงเมื่อไหร่ อีก สาม ปีคุณเปลี่ยนเรื่องราวแบบนี้ได้ไหม อีก ห้า ปีข้างหน้า คุณเปลี่ยนเรื่องราวแบบนี้ได้ไหม ถ้าคุณทำงานนี้ สิบ ปี คุณเปลี่ยนการใช้ชีวิตได้ไหม เปลี่ยนใช้ชีวิตแบบไหน คือหลังจากคุณทำงานไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าทำงานผ่านไป สาม ปี คุณจะเริ่มมีสิทธิ์ใช้ชีวิตไหม ใช้ชีวิตด้วยการไปท่องเที่ยว ด้วยการไปพักผ่อนวันหยุด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไปท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพของตัวเอง ไปท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา ไปท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ว่าฉันจะต้องเก็บกี่ปีถึงจะไปเที่ยวล็อตนี้ได้ หรือไปเที่ยวทริปนี้ได้ หรือไปเที่ยวต่างประเทศที่ฉันอยากไปได้ ไปแล้วเนี่ยยังมีเงินเหลือเก็บ ยังมีเงินพอที่จะคุณจับจ่ายใช้สอยแบบสบายๆ ถ้าคุณวางแผนแบบนั้นได้ แสดงว่าวันนี้คุณกำลังทำงาน เพื่อที่จะถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุขได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าวันนี้งานที่คุณทำคุณใช้เวลาเต็มที่ต่อวัน แปดถึงสิบ ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งเนี่ยคุณต้องทำงาน ห้าถึงหก วัน แล้ววันลาจริงๆของคุณตลอดทั้งปี มีแค่ สิบ วันเท่านั้น แย่ไปกว่านั้นค่ะ งานที่คุณทำแบบนี้ มันไม่สามารถสร้างเป็นเงินออม เพื่อที่จะ สาม ปีข้างหน้า คุณสามารถใช้ชีวิตได้สบายๆ สิบ ปีข้างหน้า คุณมีบ้าน คุณมีรถ คุณมีโอกาสใช้ชีวิตแบบสบายได้ สิ่งนั้นมันกำลังตอบโจทย์คุณว่า คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำงานเท่านั้น ยังมองไม่เห็นทางการใช้ชีวิตใน สาม ปีข้างหน้า แบบสบายๆ แบบไปเที่ยวได้ แบบมีวันหยุด แบบไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงิน แบบไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา และแบบที่ไม่ต้องติดความเครียดว่า เฮ้ย ฉันเปิดแล้วฉันจะทำงานยังไงดี ฉันจะทำอะไรให้ทันต่อ ฉันจะต้องทำงานให้เสร็จทันคนอื่นได้อย่างไร คุณอาจจะต้องคิดเรื่องงาน แต่คุณไม่ต้องคิดแบบมีความเครียด คุณมีวันนั้นไหม ในชีวิตของคุณ คุณมีปีนั้นไหม ที่พี่ถามคำถามนี้ ที่พี่อยากจะให้คุณฉุกคิดถึงงานประจำตอนนี้ที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณอาจจะทำงานประจำ คุณอาจจะเป็นลูกจ้าง คุณอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือคุณจะทำงานใดๆก็แล้วแต่ แต่ให้คุณลองสะท้อนงานที่คุณทำ ย้อนกลับมาหาตัวเองว่า คุณกำลังเกิดมาเพื่อทำงานอย่างเดียว หรือคุณกำลังทำงานเพื่อใช้ชีวิตกันแน่ โดยมีวิธีเช็คง่ายๆค่ะ สามข้อนะคะ สามข้อนี้จะบอกว่างานที่คุณทำตอนนี้ คุณเกิดมาเพื่อทำงาน หรือกำลังทำงานเพื่อใช้ชีวิตได้ในอนาคตกันแน่ ข้อแรกนะคะ ถ้างานที่คุณทำเป็นงานที่ถ้าทำถึงจะมีรายได้ ต้องทำเท่านั้นถึงจะมีรายได้ เช่นงานประจำ งานจ้างงานชั่วคราว งานลูกจ้างรายวัน หรืองานทำธุรกิจที่คุณต้องใช้แรงทำตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นแบบนั้น หยุดไม่ได้แบบนั้น แสดงว่าข้อแรกเนี่ย มันเป็นงานที่เกิดมาเพื่อทำงานค่ะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้างานที่คุณทำ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ แต่ให้คุณมองว่าถ้าฉันทำงานนี้ตลอด สาม ปีข้างหน้า สาม ปีนี้ฉันทำงานนี้ แล้วพอ สาม ปีข้างหน้า ฉันสามารถหยุดจากงานไปใช้ชีวิตได้ แม้ว่าจะไม่นานแต่ว่าคุณสามารถมีเวเคชั่นมีพักผ่อน สิบ วัน สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน โดยที่มีความสุขไม่ต้องกังวลเรื่องงาน โดยที่สามารถใช้เวลาได้ตามที่คุณกำหนดได้ และที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณมีเงินเก็บมากพอที่จะไปเที่ยวไปหาความสุขใส่ตัว แล้วกลับมายังมีเงินเหลือเก็บ นั่นคือข้อแรกนะคะ ทำสามปีแล้วเนี่ย คุณสามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ แสดงว่างานที่คุณทำคืองานที่ทำเพื่อใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ ข้อที่สองค่ะ งานก้าวหน้าไปมาก คุณยิ่งยุ่งมากขึ้นไปอีก คุณยิ่งเครียด คุณยิ่งไม่มีเวลาพักผ่อน นั่นคือคุณเกิดมาเพื่อทำงาน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานปีนี้แล้วสามปีกิจการของคุณรุ่งเรืองมากๆ งานก้าวหน้าไปมากเลย แต่คุณสามารถเซตระบบงาน ให้มีคนทำงานแทนได้ ให้มีมือรองทำงาน แล้วคุณสามารถพักผ่อนได้ใช้ชีวิตได้ คุณสามารถก้าวเข้าไปสู่ขั้นถึงที่เรียกว่า work life balance ได้ นั่นคือคุณทำงานเพื่อที่จะใช้ชีวิตในอีกสามปีข้างหน้าค่ะ แล้ววิธีคิดข้อสุดท้าย การดูข้อสุดท้าย ถ้าคุณยังทำภารกิจเท่าเดิม เงินได้ของคุณก็เท่าเดิมค่ะ แต่ถ้าคุณอยากเพิ่มงาน ถ้าคุณอยากเพิ่มรายได้ แสดงว่าคุณต้องเพิ่มภารกิจไปด้วย ไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่ ถ้าคุณอยากเพิ่มรายได้ คุณต้องเพิ่มภารกิจ ตัวอย่างงานที่พี่หมูทำมาก่อนนะคะ อาชีพพยาบาลค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากเพิ่มรายได้ ต่อปีก็จะมีเงินได้เพิ่มขึ้นสักประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ซึ่งมันพอกับค่าใช้จ่ายตอนนั้น หรืออาจจะไม่พอ มันแล้วแต่ภาวะเศรษฐกิจ แต่ถ้าพี่อยากเพิ่มรายได้ พี่ต้องทำตั้งแต่หนึ่ง การทำงานแบบ โอ ที เพิ่มขึ้น คือใช้เวลาในการทำงานเพิ่มขึ้น หรือไปรับจ็อบพิเศษเฝ้าคนไข้ ไปรับจ็อบพิเศษทำโรงพยาบาลเอกชน หรือไปรับจ็อบพิเศษอื่นๆอีก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพี่ต้องการรายได้เพิ่มจากอาชีพพยาบาลของพี่ พี่ต้องทำงานเพิ่มค่ะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเป็นงานเพื่อใช้ชีวิตล่ะ ภารกิจเท่าเดิม แต่รายได้กลับเพิ่มขึ้น หรือสามารถวางมือจากงานนั้นได้ แต่งานนั้นยังทำเงินให้คุณ เขาเรียกว่าเราสามารถสร้างเครื่องผลิตเงินไว้ได้ มันมีงานไหนบ้างที่เป็นแบบนั้น เผื่อว่าน้องๆหรือเพื่อนๆจะสนใจที่จะสร้างงานแบบนี้เพิ่มขึ้นมา ในขณะที่ตอนนี้กำลังเกิดมาเพื่อทำงานอย่างเดียว งานเหล่านั้นเช่น คุณแต่งหนังสือ คุณทำอีบุ๊กไว้ คุณสร้างช่อง YouTube หรือเป็นยูทูบเบอร์ หรือคุณเนี่ยสามารถที่จะสอนคอร์สออนไลน์ สอนแล้วเก็บไว้เป็นคอร์สออนไลน์ ให้ใครมาเรียนก็ได้ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งเดี๋ยวนี้มีงานแบบนี้เยอะขึ้น สามารถให้คุณเนี่ยสามารถสร้างงานแบบนี้เก็บไว้ได้ อย่างตอนนี้พี่หมูทำช่อง YouTube ที่นี่ ก็คิดว่าสักวันหนึ่ง เราสามารถสร้างรายได้จากช่อง YouTube แล้วต่อให้เราเนี่ยอาจจะหยุดพัก อาจจะไปเที่ยว อาจจะยังไม่ได้ทำ แต่ก็สามารถสร้างรายได้ไว้ได้ พี่หมูมีคอร์สสอนการตลาดออนไลน์ คอร์สออนไลน์ ซึ่งทำเก็บไว้แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ตลอด นั่นคืองานที่สามนะคะ งานที่เราทำตอนนี้แล้วเก็บไว้เพื่อใช้ชีวิตในอนาคตได้ ซึ่งสามข้อนี้ค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าวันนี้ทุกๆคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยกำลังทำงานแบบไหนอยู่ กำลังเกิดมาเพื่อที่จะทำงานอย่างเดียว และทำงาน ทำงาน ทำงาน จนถึงวันเกษียณ มีหลายคนนะคะที่ทำงานจนถึงเกษียณ แล้วไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิต เพราะพอเขาเกษียณแล้วเนี่ยเขาเหลือสุขภาพที่ไม่ดี เหลือเงินเก็บนิดหน่อย มีเวลาจริง แต่เขาไม่ได้มีสุขภาพพอที่จะไปเที่ยวที่ไหนอย่างสดชื่นและมีความสุข เขาไม่ได้มีเงินเก็บมากพอที่จะทำให้เขาสามารถเที่ยวได้อย่างมีความสุข และที่ร้ายกว่านั้นก็คือ เขากลายเป็นคนที่สุขภาพไม่ดี มีโรคประจำตัวไปไหนนานไม่ได้ นั่งนานไม่ได้ เดินทางเหนื่อยไม่ได้ มีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือด มีปัญหาเรื่องความดันขึ้น มีปัญหาเรื่องสุขภาพไปอีก วันนี้ค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดอันดับเมืองที่ทำงานหนักที่สุดในโลก ท็อป ห้า ในกรุงเทพนะคะ ซึ่งสถิตินี้ก็เป็นสถิติที่ฝากไว้ให้คิดเช่นเดียวกันค่ะ เมืองที่ทำงานหนักที่สุดในโลก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในห้านะคะ ก็คือติด top five กับเขาด้วย จากการสำรวจของ คีซี่นะคะ บอกว่ากรุงเทพติดอันดับห้าของเมืองที่ทำงานหนักที่สุดในโลก ถามว่าแล้วเมืองอื่นๆล่ะ และจากสถิตินี้ค่ะ ที่สำรวจในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เมืองที่ทำงานหนักที่สุดในโลกคือแคปทาวน์นะคะ เป็นเมืองหนึ่งของแอฟริกา เมืองที่สองคือดูไบค่ะ เมืองที่สามกัวลาลัมเปอร์นะคะ เมืองที่สี่คือเซาเปาโล และเมืองที่ห้าคือกรุงเทพมหานครของเราเองค่ะ นั่นคือเป็นเมืองที่ติดอันดับทำงานหนักที่สุดในโลกนะคะ ส่วนเมืองที่เขาทำงานสบายๆล่ะ เมืองที่เขาสามารถ work life balance ได้สมดุลกันล่ะ มีที่ไหนบ้าง ต้องบอกว่าประเทศไทยอยู่ที่อันดับ เก้าสิบหก นะคะ เมืองที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและงานได้ อันดับที่ เก้าสิบหก ค่ะ ส่วนอันดับที่แบบดีๆล่ะ อันดับที่ หนึ่งถึงห้า ล่ะ ส่วนใหญ่แล้วอยู่แถบยุโรปนะคะ เมืองที่มี work life balance อันดับหนึ่งของโลกนะคะ คือเมืองออสโลประเทศนอร์เวย์ค่ะ แล้วเมืองที่สองนะคะ กรุงเบิร์น สวิตเซอร์แลนด์ เฮลซิงกิ ฟินแลนด์ ซูริก สวิตเซอร์แลนด์ โคเปนเฮเกน เยอรมนีค่ะ แล้วสำคัญนะเมืองไทยติดอันดับที่ เก้าสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงๆของคนไทยต้องเรียกว่าทำงานหนักมากๆค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใครที่ตอนนี้รู้ตัวว่าชีวิตฉันกำลังเกิดมาเพื่อทำงาน แล้วมองไม่เห็นอนาคต ก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดดูค่ะ คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำงานหลายๆงานเวลาเดียวกันได้ พี่เชื่อแบบนั้นนะคะ พี่ไม่ได้มองว่างานใดงานหนึ่งเป็นงานที่ไม่ดีค่ะ ทุกงานดีสำหรับเราหมด แต่งานไหนล่ะที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานไปแล้วเลือกที่จะใช้ชีวิตได้ในอนาคต หรือเรากำลังทำงานเพื่อใช้ชีวิตหรือเพื่อสร้างชีวิตเท่านั้นเองค่ะ คนคนหนึ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ อยากจะให้ทุกคนเหล่านั้นมีโอกาสที่จะเห็นแสงสว่างในการทำงานของตนเองค่ะ ไม่ได้จมอยู่กับงานใดงานหนึ่งจนตลอดชีวิต จนอายุเกษียณแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตเลย จนเกษียณแล้วก็ไม่มีโอกาสดี แล้วหันย้อนกลับมามองตัวเองว่า ถ้าฉันคิดเรื่องนี้ตอนอายุ สามสิบ ก็ดีหรอก ถ้าฉันคิดเรื่องนี้ตอนอายุ สามสิบห้า ก็น่าจะดีนะ ถ้าฉันได้ทำสิ่งนั้นเมื่อตอนอายุ สี่สิบ วันนี้ฉันคงใช้ชีวิตได้ดีกว่านี้ พี่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นค่ะ จนถึงวันเกษียณ เหมือนที่พี่กำลังทำอยู่ตอนนี้ พี่เป็นคนอายุ หกสิบ แต่สามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตของตนเองได้ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่า หมายถึงมีความสุขกับการทำงาน แม้ว่าพี่จะทำงานหลายงาน แต่ทุกงานที่พี่ทำนั้นเป็นงานที่พี่เลือกได้ และทำมันอย่างมีความสุขได้ และพี่เชื่อว่าถ้าพี่ซึ่งเป็นคนหนึ่ง เป็นคนธรรมดามากๆ เป็นคนที่ใช้ชีวิตในชนบท แต่สามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ พี่ก็เชื่อว่าทุกคนค่ะ สามารถเลือกใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ สามารถเลือกกำหนดชีวิตของตนเองได้ทุกคนค่ะ ขอแต่ว่าคุณเชื่อเท่านั้นว่าฉันสามารถกำหนดชีวิตของฉันได้ด้วยตัวของฉันเองค่ะ พี่เป็นหนึ่งกำลังใจค่ะ ที่จะสนับสนุนเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ พี่มีคลาสการตลาดออนไลน์เรียนฟรี คลาสศาสตร์ความสำเร็จที่เป็นห้องเรียนสำหรับทุกคน ใครสนใจสามารถทักพี่หมูมาได้ที่ แอท ไซน์ เค อาร์ ยู พี เอ็ม โอ โอ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ